ครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมอยากจะชวนพี่น้องคุยในประเด็น ในเรื่องของการขออนุญาตสร้างวัดนะครับแต่เป็น เรื่องที่ไม่เท่าเทียมกัน กับการสร้างมัสยิดนะครับ ทำไมผมถึง เรียนกับพี่น้องอย่างนี้ว่าการสร้างมัสยิดนั้นในพรบอิสลามปี สี่สิบ นะครับพี่น้อง เขียนไว้ชัดเจนว่าไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมเองได้ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ในฐานะพุทธศาสนิกชนในฐานะพุทธบริษัทสี่ ว่าเกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ เพราะอะไรพี่น้องเพราะการสร้างมัสยิด ในพรบอิสลามนั้นเขียนชัดเจนว่าไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ แต่เราลุกขึ้นมาสู้ว่าการเขียนกฎหมายลักษณะอย่างนี้กฎหมายลูกในลักษณะแบบนี้ขัดต่อกฎหมายแม่ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ จะเป็นหลายมาตราครับจะเป็นในเรื่องของมาตรา สี่สิบสามวงเล็บสามหรือกฎหมาย ในรัฐธรรมนูญมาตราอื่นๆซึ่งเขียนไว้ชัดเจนเอาเข้าใจง่ายๆก็ได้พี่น้องว่าการที่จะสร้างอะไรที่มีผลกระทบ ต่อวิถีชีวิตชุมชนสิ่งแวดล้อมพวกนี้ จะต้องทำประชาพิจารณ์ทั้งหมด นะครับ ฉะนั้นแล้วการสร้างมัสยิด ในเขตภาคอีสานภาคเหนือหรือภาคกลางหรือภาคใต้หรือตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีชาวอิสลามอยู่เลยเนี่ย หรือมุสลิมอยู่เลยเนี่ยจะต้องทำประชาพิจารณ์โดยหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายพรบอิสลามปี สี่สิบ จะเขียนยังไงผมไม่รู้ล่ะแต่ที่ชัดเจนก็คือว่าการสร้างมัสยิดของเขาไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ นี่คือเป็นการเขียนแบบศรีธนญชัยและการการเอารัดเอาเปรียบ ผมอยากจะย้อนกลับมา ให้พี่น้องชาวพุทธได้รับทราบอีกนิดหนึ่งว่าการสร้างวัดทุกที่ทุกครั้งนะครับแม้จะมีชาวพุทธเป็น ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ตาม จะต้องทำประชาพิจารณ์นะครับ ฉะนั้นแล้วการขอสร้างหรือขอจัดตั้งวัดเนี่ยจะต้องมีประชามติหรือประชาพิจารณ์ชาวบ้านนี่แนบไปทุกครั้งนะครับ นี่คือ กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า จะต้องทำประชาพิจารณ์ก่อนที่จะสร้าง อะไรก็ช่างที่มันเป็น กระทบต่อวิถีชีวิตชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมอย่างอย่างพุทธเองเนี่ยสร้างวัดในในที่ที่มีชาวพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังต้องทำประชาพิจารณ์นะครับ อันนี้เป็นการลักหลั่นหรือการเขียนเอารัดเอาเปรียบมากสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับที่เขียนไว้ในพรบของตนเองว่าการสร้างมัสยิดนั้นไม่ต้องทำประชาพิจารณ์ จึงเหิมเกริมสร้าง ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ พอชมรมพิทักษ์พุทธศาสนาออกมาหยิบ เรื่องนี้ออกมาเป็นประเด็นสู้ในเรื่องของ การกระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญพี่น้องชาวอิสลาม หรือพี่น้องมุสลิมจึงสร้างมัสยิด ในทั่วประเทศไทยนี้ได้หยุดชะงักลง และแอบสร้างโดยวิธีสกปรกมา หลายมัสยิดนะครับ ฉะนั้นแล้วภารกิจของเราก็คือ สร้างมัสยิดที่ไหนที่ไม่ได้ทำประชาพิจารณ์เราจะต้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบนะครับการขออนุญาตให้ถูกต้อง แต่ถ้าตรงไหนท่านทำประชาพิจารณ์ผ่าน แล้วก็ท่าน ได้รับอนุญาตจาก คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยถ้า มีเอกสารครบถ้วนโดยเฉพาะประชาพิจารณ์ผ่านเนี่ยสร้างก็สร้างไปเถอะพี่น้องไม่มีปัญหาเพราะชุมชนแถวนั้นเขายอมรับและเขาอยากให้ท่านสร้างก็ไม่มีปัญหาครับยินดีด้วยซ้ำไป แต่ถ้าการก่อสร้างนั้นผิด จากข้อ กำหนดกฎหมายอยู่แล้วนั้นเราจะต้องดำเนินคดีนะครับอาจจะเป็นการยื่นตรวจสอบสุดท้ายท้ายสุดจะต้องแจ้งความดำเนินคดีเนื่องจากท่านกระทำผิด ในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของเจ้าพนักงานนะครับ ที่อนุญาตให้สร้างโดยมิชอบ จึงเป็นความเหลื่อมล้ำระหว่างกฎหมายของพี่น้องชาวพุทธกับพี่น้องชาวมุสลิมอันนี้ต้องฝากนะครับว่าในอนาคตจะต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ